เขาอยากกลับมาหาคุณเหลือเกิน เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Hermit พลังงานของคนราศีกัน เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก Death พลังงานของคนราศีพิจิก The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ ราศีกัน เป็นคนเก่ง ไม่ค่อยไว้ใจใคร โลกส่วนตัวสูง ไม่สุงสิงกับใคร รู้จักคนได้ พบเจอคนได้ พูดคุยแบบทักทายได้ แต่ว่า ชอบที่จะทำอะไรไปไหนเองมากกว่านะคะ เป็นคนบ้างานหรือว่าชีวิตช่วงนี้มีแต่งานกับงาน มีเดทขึ้นมานะคะ อาจจะเคยคบเคยคุยกับใครเลิกลาจากกันไปก็ได้นะคะ พลังงานของการเลิกลาแฟนเก่าคนรักเก่า ตอนนี้ยังคงครองตัวเป็นโสด มีความคิดถึงเขาอยู่ในบางครั้ง บางทีก็มีความสับสนระหว่าง เดินหน้าต่อไป move on หรือว่า ให้อภัยคนเดิมหรือว่ารอคอยคนเดิมดีนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาตอนนี้ อยู่คนเดียวได้ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ติดขัดอะไร แต่หัวใจเหมือนยังไม่ได้เปิด ถึงแม้จะไม่ได้ปิดสนิท แต่ก็ มีความ 50-50 กับระหว่าง เปิดใจให้คนใหม่ หรือว่ารอคอยคนเก่านั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าใครที่อยากกลับมาหาคุณเหลือเกินนะคะ ใครอยากกลับมาหาคุณเหลือเกิน หนึ่งถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อัศวินถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เจ็ดไม้พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุน้ำคนธาตุดิน คนธาตุไฟ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณด้วยนะคะ มีความห่างไกล มีความคิดถึง มีความผูกพัน อยากจะติดต่อมานะคะ อยากมอบความรู้สึกดีๆ อยากแสดงออก อยากสารภาพ อยากได้โอกาสจากคุณอีกสักครั้ง ครั้งแรกหรือว่าครั้งที่ผ่านมา อาจจะหลงลืมละเลย หรือว่าให้ความสำคัญไม่มากพอ ตอนนี้อยากติดต่อมามากๆ อยากทักทาย อยากมาหา อยากพบเจอ อยากแก้ไขปัญหา อยากสารภาพความรู้สึก มีทั้งความคิดถึง มีทั้งความอยากเจอ แล้วก็อยากแก้ไข อยากพูดคุย อยากปรับใจ พลังงานของเขามีความอยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณมากๆนะคะ หากว่าคุณมีแฟนเก่า มีคนรักเก่า คนที่คุณยังตัดใจไม่ได้ 100% ยังคงเสียดายนะคะ ยังคงคิดถึงเขาอยู่ในบางที บางทีก็อยากเริ่มต้นใหม่ แต่บางทีก็เสียดาย ช่วงเวลาที่เคยมีกันและกันนะคะ เขาคนนั้นนั่นเองที่ตอนนี้เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ แล้วเขาอยากกลับมาหาคุณมากๆ อยากกลับมาหาคุณเหลือเกินนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงอยากกลับมาหาคุณเพราะอะไรนะคะ ทำไมถึงอยากกลับมาหาคุณเพราะอะไร หวั่นไหว คิดมาก เซนซิทีฟ ตัดใจไม่ได้ move on จากคุณไม่ได้ คุณยังคงมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของเขา แอบหึง แอบหวง แอบห่วงใยคุณอยู่เงียบๆ มีความผูกพัน มีความคิดถึง มีความจริงใจนะคะ พลังงานที่ขึ้นมายังคงรักอยู่แล้วก็ตัดใจไม่ได้นะคะ ยังอยากรู้เรื่องราวของคุณ หัวใจยังคงผูกพันไว้กับคุณนะคะ เก้าเหรียญ คุณมีเสน่ห์ขึ้นอีกมากๆ ยิ่งห่างกันนะคะ พลังงานของคุณเป็นคนที่อยู่ได้ ไปไหนได้ เป็นคนเก่งที่สามารถรับมือแก้ไขปัญหาได้ แม้ว่า หัวใจภายในใจจะบอบช้ำขนาดไหนก็ตาม คุณก็เป็นคนที่สามารถรับมือแล้วก็วางตัวได้แบบ คนทั่วไปไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ พลังงานของเขาจึงรู้สึกว่าคุณช่างมีเสน่ห์ ยิ่งห่างไกล ยิ่งไม่มีกันและกัน คุณก็ยังคงอยู่ได้ คุณก็ยังคงประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณยังคงมีความสุขแล้วก็ ยังคงรักตัวเองเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ อยากแก้ไข อยากพิชิตใจ อยากปรับใจ อยากทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่ผิดพลาดไปก่อนหน้านี้ ให้กลับมาดีดังเดิม อยากแก้ไขพลังงานของคนที่อยากแก้ไข อยากติดต่อมากๆนะคะ แล้วก็ความเสียดาย ความเสียใจ ความวิตกกังวล ความเศร้า ความเครียด เป็นพลังงานของคนที่รู้สึกเสียดาย แล้วก็เสียใจมากๆ ในสิ่งที่พลาดไป หรือว่าทำผิดไป ตัดสินใจผิดไปก่อนหน้านี้ ปล่อยมือจากคุณ หรือว่าเข้มแข็งไม่มากพอก่อนหน้านี้ ทำให้สูญเสียคุณไปนั่นเอง หรือว่าทำให้ความสัมพันธ์ไปต่อไม่ได้นั่นเอง ยิ่งห่างไกล ยิ่งรัก ยิ่งคิดถึง ยิ่งอยากกลับมา แฟนเก่า คนรักเก่า คนที่เคยเลิกลาจากกันไปก่อนหน้านี้ คนคนนี้นี่เองนะคะ ที่อยากกลับมาหาคุณเหลือเกิน ยังคงหวั่นไหว ยังคงคิดถึง แอบน้อยใจ แอบหึง แอบหวง แอบห่วงใย แล้วก็ยังคงรักคุณอยู่นะคะ ตัดใจจากคุณไม่ได้ ยังคงมีความผูกพันที่ยังคงเชื่อมถึงกันอยู่ ช่วงเวลาที่เคยมีกันและกันก่อนหน้านี้ คือความสุข คือความอ่อนโยน คือรอยยิ้มที่ยังคงอยู่ในหัวใจของเขา ที่เขาไม่เคยลืมนั่นเองนะคะ ยิ่งห่างกัน ยิ่งห่างไกล คุณยิ่งมีเสน่ห์ คุณยิ่งดึงดูดให้เขาอยากกลับมาหาคุณอีกครั้ง กลับมาในครั้งนี้ อยากแสดงความรัก อยากสารภาพรัก อยากขอโทษ อยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณแทบขาดใจ ช่วงเวลาที่ไม่มีคุณ เขารู้สึกแย่กับตัวเองมากๆ เขาคิดถึงคุณเหลือเกิน แล้วก็เขาอยากได้โอกาสที่จะแก้ไขในสิ่งที่เขาทำผิดพลาด ที่ยอมปล่อยมือจากคุณก่อนหน้านี้ อยากกลับมามากๆ คิดถึงมากๆ คิดถึงที่สุด รักมากที่สุดนั่นเองนะคะ